คุณครูนพดลชาวไร่เงินครับ วันนี้เป็นการบันทึกหน้าประวัติศาสตร์ ที่สำคัญอีกวันหนึ่งนะครับของวงการเพลงสุนทราภรณ์ที่ทุกท่านจะได้ย้อนรำลึกถึงวันวานวันที่คุณครูนพดลชาวไร่เงินศิลปินผู้สร้างสรรค์บทเพลงสุนทราภรณ์ให้ผู้ฟังมายาวนานกว่า ชีวิตของท่านนะครับและในวันนี้ท่านได้พบตัวจริงของคุณครูนพดลชาวไร่เงินแล้วนะครับ
ครูขาเห็นไหมคะแฟนเพลงของครูเยอะมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ตอนนี้คุณครูอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สวัสดีครับ มีความสุขนะครับ
คุณครูบอกให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ
ตอนนี้ครูอายุเท่าไหร่ละคะ
อายุตอนนี้84ครับ
84ครับคุณครู
83 ย่าง84ค่ะ พอดี ครูสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงแล้วพวกเราก็คือว่า อยากให้ท่านมีความสุขเห็นทุกท่านมานั่งฟังเพลงที่ครูเคยร้องไว้นะคะ ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่ม
เราจะเริ่มเข้าสู่พิธีการ
รายการกันเลยดีกว่าไหมคะ
แต่ก็ไม่ไหว ไป
ครับครับ
เมื่อปีที่แล้วท่านยังร้องเพลงได้นะคะปีนี้ท่านบอกว่าปากท่านไม่ไปแล้วนะคะแต่ท่านมาปรากฏตัวได้ในขณะนี้เราก็ทุกท่านก็มีความสุขแล้วนะคะได้เห็นตัวจริงๆของท่านค่ะ
ครับ และเราก็จะเข้าสู่พิธีการ
ค่ะ
ของงานคอนเสิร์ตในวันนี้ที่ทำให้คุณครูนพดลชาวไร่เงินนะครับเรียนเชิญพี่เล็กเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ